สวัสดีค่ะ นี่เน่ ซักกับ ระบบน้ำอุ่นนะคะมันก็ไม่อุ่นแล้วนะ40 องศา เพราะเครื่องซักผ้ามันมีแบบระดับ แบบใช้น้ำ ยังไงอะ40 องศาเพราะว่าตอนที่ซักอะ เนเน่ก็ไม่ได้เอามือไปจุ่มนะแต่ว่ามันก็ร้อนอยู่นะ ดูสิคะ เห็นไหมเพราะเครื่องซักผ้ามันมีแบบว่าให้ซักแบบน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมคะให้ดูข้างในอันนี้ตากอยู่นะคะ ค่ะ นะคะ เนเน่ตากให้ เดี๋ยวต้องรีดอีกค่ะ เห็นไหมคะ อย่ารำคาญเนเน่นะเพราะเนเน่เป็นคนแบบว่า ชอบไลฟ์สด ไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าจะกินอะไรหรือว่าจะซักผ้าหรือจะเปิดร้านหรือว่าจะทำอะไรเนเน่เป็นคน ติดโลกโซเชียลแล้วชอบไลฟ์สด จะนั่งรถนั่งเรือนั่งมอขับมอเตอร์ไซค์หรือว่า จะนอนอะไรหรือว่าไปไหนก็ชอบไลฟ์สดปกติของเนเน่อยู่แล้วแบบนี้เห็นไหมคะ นะคะ ดีกันมารักกันเร็วๆรักกันรักกันอย่ารำคาญเนเน่นะ <laughs> นี่นะคะ ซักด้วยอุณหภูมิ40 องศานะคะ เห็นไหมคะ ก็ร้อนอยู่นะสิ นะคะ ผ้ามันก็จะเห็นไหม เห็นไหมคะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปพับผ้าให้ลูกค้าก่อน นางไดหล่อนแม่ถุงน่องดำเพื่อนสาวเข้ามาดูไลฟ์สด ไดอาน่าบลูส อะไรนี้ เนเน่ทำอะไรเนเน่ซักผ้าอยู่ที่บ้านค่ะอยู่ที่ลำพูน เพื่อนสาวว่าไงมีเกงในไหม เกงในอะไรเธอดอก <laughs> เกงในไม่มีจ้าเพื่อนสาวเพราะว่า มีของกระเทยเอาไหมคะ ของกระเทยเอาไหม ของกระเทยอยู่ในห้อง ไม่รับซักเกงในนะคะ เพื่อนสาวว่าไงว่าอยู่ไหนคะ เพื่อนสาวของเนเน่เองค่ะ อยู่นราธิวาสไว้ไม่มีทอง เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปพับผ้าให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวพ่อลูกค้าเขาก็เป็นลูกค้าประจำนะ ที่ติดไว้แรงเธอไม่มีหรอกแบบนี้นะ เธอแรงมาก หาผู้แถวนราธิวาสแหละ เธอฉันเห็นเธอออกงานบ่อยจะตายเธอกระต่าย แล้วก็ อีกกุ๊กแล้วก็ใครอีกนะอีกคนนึงใครว่า ยู ได้ยินข่าวว่าเธอเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเหรอเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเหรอได้ดอก ดอกทอง เดี๋ยวจะไปพับผ้าให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าลูกค้าบางทีเข้ามาตอน5 โมงลูกค้าประจำเหมือนกัน ซักแล้วก็พับ ให้นางซักตาก แดดให้นางแล้วก็พอแห้งแล้วก็พับแล้วก็ลูกค้ามาเอาลูกค้าไม่รีด โอเคนะคะเธอ โอเคนะเธอพันสาว take care เด้อนาราธิวาสเป็นไงบ้างฝนตกไหมหรือว่ายังไงคะตอนนี้คะ โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยเมากันหลังไมค์นะเธอแบบ เลิศเลิศ สวยๆนะ